ฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันช่วงเย็นๆ นะครับ วันนี้กรินนึกอยากกินแกงเปอะหน่อไม้ และทีนี้หน่อไม้มันเป็นหน่อไม้อัดนะพี่น้อง กรินต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ผักก็จะมีหน่อไม้ มีเห็ด มีบวบ มีฟักเหลืองนะฮะ แล้วก็มีชะอม ชะอมนี่เป็นชะอมแช่แข็งนะฮะ แล้วก็มีใบแมงลัก แล้วพริกแกงกรินตำเหลือไว้ทิ้งไว้ แล้วก็มีข้าวเบือ แล้วก็มีน้ำใบยะนางเป็นกระป๋องนะ เครื่องปรุงก็ตามนี้ มีปลาร้า มีน้ำปลาอะไรอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เครื่องแกงเนี่ยปกติถ้าทางอีสานแกงเปอะเขาก็จะไม่ตำเครื่องแกงแบบนี้ แต่ทีนี้กรินเครื่องแกงกรินเหลือไว้ กรินไม่อยากทิ้ง กรินเลยใช้ มันน่าจะใช้ได้ กรินก็เลยจะลองทำดูนะครับ ก็คงไม่มีปัญหา เพราะว่าเครื่องแกงมันก็มีข่าตะไคร้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็คือมันอาจจะปั่นละเอียดไปหน่อยก็เท่านั้นเอง มาดูกันเลยครับว่าแกงเปอะในต่างแดนของกรินครั้งแรกจะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ใส่น้ำใบยะนางลงไปนะฮะ น้ำยะนาง น้ำยะนางข้างล่างนะมันจะแข็งตัวอยู่ข้างล่างนะพี่น้อง กรินจะเอาน้ำเติมลงไปหน่อยหนึ่งนะ ใส่ แล้วก็ใส่ข้าวเบือไปเลย ข้าวเบือต้องใส่ตอนที่มันเย็นๆ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนๆ นะครับ คนๆ ให้มันกระจายไปก่อนเลย ปิดไฟเลย จากนั้นก็จะใส่อะไรที่สุกยากๆไปก่อนเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าอย่างหน่อไม้เนี่ยกลินต้มไว้เรียบร้อยแล้วมันก็ไม่ต้องใช้เวลาแกงนานเนาะ ใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้อัด เวลาเราไม่ต้มน้ำทิ้งนะพี่น้องมันก็จะเหม็นพี่น้อง มันก็จะเหม็นแบบว่าเหม็นกระป๋องกระป๋องอะหน่อไม้อัดแต่เนาะรสชาติมันจะออกเหม็นๆเราจะให้เป็นเหมือนหน่อไม้สดบ้านเราก็ไม่ใช่นะฮะกลินก็จะใส่หน่อไม้ลงไป ใส่อะไรที่มันสุกยากๆนะฮะ ใส่หน่อไม้ใส่ อันนี้เลยนะฮะ ฟักนะฮะมันจะสุกยาก แล้วของพวกนั้นก็เอาไว้รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่ จากนั้นก็ใส่พริกแกงที่เตรียมไว้พริกแกงกลินจะใส่หมดเลยพริกแกง ไม่รู้ว่ามันเวลาเราใส่พริกแกงแบบนี้แล้วมันจะ ปกติเขาจะโขลกพริกสดพริกอะไรไว้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยอย่างที่กลินพอดีเตรียมมันมีอยู่แล้วก็เลยไม่อยากทิ้ง ฮะ ก็ใส่พวกพริกแกงพวกอะไรลงไปพร้อมทีเดียวเลย จากนั้นก็มารอให้มันเดือดนะพี่น้อง มารอให้ มันเดือดแล้ว เราก็จะมาใส่ จะมาปรุงรสกันแล้วก็ใส่พวกผักที่มันสุกไม่ได้ยากมากนะฮะมาดูกันหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับผม เอาละพี่น้อง ก็มาดูกันหลังจากที่ น้ำเดือด หน่อไม้สุกแล้วก็ฟักทองก็สุกเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นกลินก็จะมาใส่ผักนะฮะใส่พวกบวบนะครับบวบนี่ก็สุกไม่ได้ยากนะครับ ใส่บวบลงไปเลย ใส่บวบใส่เห็ดเลยนะครับพี่น้อง จากนั้นก็คน ใส่บวบใส่เห็ดแล้วก็ปรุงรสเลย ผงชูรสหน่อยหนึ่ง น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเนี่ย แล้วก็น้ำปลา รสดีหน่อยหนึ่ง คน คน แล้วก็ตั้งไว้จนมันเดือดนะพี่น้อง จนทุกอย่างสุก สุกเสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยมาใส่ไอ้ชะอมแล้วก็ใบแมงลักทีหลังนะฮะ หลังจากรอให้เดือดแป๊บนึงนะครับ แล้วพี่น้อง หลังจากที่น้ำเดือด ไอ้พวกบวบ พวกเห็ดสุกแล้ว กลินก็จะมาใส่ไอ้นั้นเลยนะฮะ ชะอมนะครับ ใส่ชะอมลงไป ใส่ชะอมลงไป ใส่แมงลักลงไป เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดนี่นะ แกงเห็ด แกงหน่อไม้ ก็พูดผิดพูดถูก แกงหน่อไม้ แกงเป๊อะนะฮะ ครั้งแรกของกลินในต่างแดน ตามมีตามเกิดพี่น้อง มีอะไรก็โยนใส่เข้าไป ก็อร่อยฮะ ชิมดูแล้วนะฮะ ชิมดูแล้วรสชาติใช้ได้ อร่อย อร่อยในแบบของกลินนะฮะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับแกงหน่อไม้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กลินด้วยนะครับ See you นะครับ บ๊ายบาย